สวัสดีครับทุกคนถ้าพูดถึงความสวยแบบวิชวลสไตล์เกาหลีนะครับต้องยกให้จีซูคนนี้เลยด้วยหน้าสวยสไตล์สาวหวานนะครับทาให้หลายคนคิดว่าตอนแรกเธอไม่ได้อยู่ค่าย YG และบางคนบอกว่าความสวยของเธอนั้นเหมาะกับค่าย SM มากกว่าแต่ก็จะทํายังไงได้ล่ะเพราะว่าสาวสวยคนนี้ดันเป็นเด็กฝึกในสังกัดค่าย YG นะครับและถึงแม้เธอจะมีใบหน้าที่สวยแล้วก็อยู่ในค่ายยักษ์ใหญ่ขนาดนี้นะครับเธอก็ยังหนีไม่พ้นคาดูถูกและคําสบประมาทโดยเฉพาะในตอนที่เธอเพิ่งเดบิวต์มาช่วงแรกๆนะครับ หลายคนบอกว่าเธอนั้นเต้นไม่ดีเท่ากับสมาชิกค,คนอื่นในวงเช่นในตอนเต้นแดนแพ็กทิดครั้งแรกของ Black พิงกนะครับแอดยังจําได้อยู่เลยนะครับมีคนบอกว่าลท์เต้นของจีซูนั้นไม่ไปกับสมาชิกในวงเท่าไหร่และอีกเรื่องก็คือสีหน้าตอนเธอเต้นอยู่บนเวทีนะครับสีหน้าเธอนั้นมักจะหลุดออกจากเพลงอยู่บ่อยๆทําให้เธอนั้นดูไม่มีอินเนอร์ในการเต้นเท่าไหร่แต่ก็แน่นอนนะครับว่าคนที่เจนนี่ชมว่าเป็นคนที่มีระเบียบวินัยและความตั้งใจในการฝึกมากๆอย่างพี่จีซูซึ่งเธอได้ทําการพัฒนาตัวเองนะครับจนบิเก้ ว่าทุกๆครั้งที่แบล็คพิงปล่อยเพลงใหม่พี่จีซูจะมีลายเต้นที่สวยขึ้นและก็แข็งแรงขึ้นโดยเฉพาะแฟนแคมนี้นะครับพี่จีซูมีสเสน่ห์เพิ่มขึ้นมากๆในแฟนแคมนี้เธอนั้นได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเธอมีคาริสม่าในการเต้นเพิ่มขึ้นมากแล้วเมื่ออินเนอร์ของเธอนะครับบวกกับใบหน้าสวยๆของเธอทําให้เธอนั้นดูมีสเสน่ห์สุดๆไปเลยและใช่ครับวันนี้แอดมากับเรื่องของพี่ใหญ่จีซูแบล็คพิงนะครับอ๋อแล้วก่อนที่จะไปดูกันอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์ห้แอดด้วยนะครับอดดมายผู้ตติ80,000 โอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเรื่องของพี่ใหญ่จีซูกันเลยดีกว่าคิมจีซูหรือพี่จีซูของเรานะครับเรียกได้ว,ว่าเป็นผู้หญิงที่แทบไม่มียุคมืดเลยเพราะเธอนั้นมีออร่าความสวยสไตล์วิชวลเกาหลีมาตั้งแต่ก่อนเดบิวต์แล้วหรือเรียกง่ายๆว่าเธอนั้นหน้าตาดีมาตลอดจะมีรูปที่สามารถทํามีมได้อยู่รูปเดียวก็คือรูปนี้นะครับแต่ถึงจะเป็นมีมยังไงนะครับก็ถือว่าเธอยังหน้าตาน่ารักดีอยู่ในรูปนี้สําหรับแอดยังไม่เข้าขายยุคมืดนะครับ และจีซูนะครับมีอายุ25ปีเธอเกิดวันที่3มกราคมปี1995ถึงแม้ในวง Black พิงคเธอจะเป็นพี่ใหญ่นะครับแต่ในครอบครัวเธอเธอเป็นน้องเล็กสุดในส่วนของโรงเรียนนั้นจีซูนั้นเรียนอยู่ในโรงเรียนศิลปะการแสดงโซซึ่งเธอศึกษาจนถึงม .5 จากนั้นเธอก็ได้ไปออดิชั่นที่ YG นะครับและเธอก็ติดเธอจึงต้องลาออกจากโรงเรียนแล้วไปเป็นศิลปินฝึกหัดของ YG นะครับและตอนเป็นเด็กฝึกจีซูถือว่าฮอตพอสมควรอาจจะเพราะหน้าตาที่ถูกใจคนเกาหลีนะครับ ทำให้เธอได้รับงานถ่ายแบบถ่ายโฆษณาตั้งแต่ก่อนเดบิวต์และในที่สุดนะครับชื่อจีซูก็ประกาศออกมาว่าจะเป็นหนึ่งในสมาชิกวงใหม่ของ YG ซึ่งในที่สุดเธอก็เดบิวต์ไปในปี2016กับชื่อวงว่า Blackpink โอเคนะครับรู้จักกับเธอคร่าวๆแล้วต่อไปแอดมินจะพาไปดูความสามารถความตลกและนิสัยของเธอกันไปดูกันเลยครับอย่างแรกนะครับจีซูเป็นคุณแม่ของวง Blackpink ถึงแม้จีซูจะอายุน้อยสุดในครอบครัวนะครับแต่ในวง Blackpink เธออายุมากสุด และนั่นก็ทําให้เธอคอยดูแลเอาใจใส่น้องๆซึ่งเธอนั่นจะคอยดูแลจัดทรงผมให้เห็นอะไรไม่เรียบร้อยไม่เข้าที่เข้าทางเธอก็จัดแจงให้ซึ่งนั่นทาให้เธอเหมือนคุณแม่ที่คอยเช็คลูกนะครับว่าลูกเธอเรียบร้อยดีไหมและถ้าน้องคนไหนเกิดอาการเจ็บปวดหรือรู้สึกไม่ดีขึ้นมาเธอก็จะคอยปลอบคอยดูแลนะครับอย่างเช่นคลิปนี้ในะคอนเสิร์ตเธอเห็นเจนนี่ร้องไห้ด้วยความเป็นพี่ใหญ่นะครับทำให้เธอต้องลุกจากตำแหน่งของเธอไปแลป้วไปนั่งข้างๆเจนนี่แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเธอก็คอยจัดแต่งทรงผมแล้วก็เชน้้าตให จนสุดท้ายเจนนี่ก็ยิ้มออกมาได้ข้อต่อมาความนิยมของจีซูที่กำลังเพิ่มขึ้นทุกคนคงรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าจีซูเป็นคนที่มียอดติดตามใน i อจน้อยที่สุดในวง Black พิงแต่ขนาดน้อยที่สุดนั้นเนี่ยยังผู้ติดตามตั้ง28ล้าน6 0 0แต่ถึงจะน้อยสุดแต่ก็น้อยแบบไม่ทิ้งห่างแล้วที่กลับกันเลยก็คือตั้งแต่ Black พิ้งก์คัมแบ็กฮาวิ่งแรกแด้มายอดผู้ติดตามรายวันของพี่จีซูนะครับก็พุ่งขึ้นสูงตลอดเลยโดยส่วนใหญ่ยยออออดดขงงจซููะ่บนหัวตาตาารล นี่ก็อาจจะแสดงให้เห็นว่าความนิยมของจีซูกําลังเพิ่มขึ้นและยิ่งถ้าเกิดซีรีส์ที่พี่จีซูเล่นมันปังขึ้นมานะครับยอดผู้ติดตามพี่จีซูน่าจะโหดขึ้นอีกหลายเท่าเลยแหละต่อมาจีซูเป็นคนที่มีเสียงทุ้มแล้วก็ทรงพลังมาก ข้อต่อมาจีซูใช่วิชวลของวงหรือเปล่าด้วยความที่ YG นะครับประกาศไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ว่าใครอยู่ตำแหน่งอะไรทําให้บลิงเถียงกันบ่อยๆว่าจีซูเป็นวิชวลจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่แฟนคลับตั้งขึ้นมาซึ่งแอดได้ไปหาข้อมูลมาแล้วแอดบอกได้เลยว่าจีซูนั้นเป็นวิชวลจริงๆซึ่งหลักฐานก็คือตอน Blackpink House EP หนึ่งจีซูบอกว่าเธอจะใส่แต่ชุดวอร์มและนั่นก็ทําให้ทีมงานของ YG แซวนะครับว่าอย่าลืมว่าเธอเป็นทีมวิชวลเมมเบอร์นะ หรือแปลเป็นไทยก็คืออย่าลืมว่าเธอคือวิชวลของวงนะก็ถือว่าทีมงานของ YG นะครับได้ช่วยเรายือนอยันแล้วว่าเธอนั้นคือวิชวลหรือหน้าตาของวงจริงๆต่อมาจีซูหลงรักในการกินอาหารไทยมากๆสต้มผักกเซเฉอืมนากาินจัง 음, 맛있다. 리사가 저보고 태국 사람보다 태국 음식을 더 많이 먹는다고 했어요. 맞아. 너무 맛있어. 맛있습니다. 음, 너무 맛있어. 모두 이걸 먹어야 돼. 근데 지수는 폴라마이타이와 잘 어울리지 않아서 자신의 스타일이 아니라고 말합니다. 저거요? 이게 뭐야? 이게 무슨 마일이지? 이게 뭐야? 그러니까, 그게 뭐야? <laughs> 이거 맛있대. 리치... 뭐라 해야 하지? <Focus> 야! 너무 잘 컸는데? 야 너무 다르잖아! <S thoughts> 언니 먹어볼래요? 거의 거의 이중인격자 수준으로 다른데? 이게 뭐야? 야, 이거 으아. 너무 다른데? 이게 뭐야? 말이 돼? 생기네? 마늘, 마늘처럼 생기네. 어, 마늘처럼 생기네. 이거 진짜 맛있잖아. 봐봐, 마늘 보여줘. 마늘. 봐도 처음인 같다. 내 스타일 아니야. 완전 내 스타일이야. 내 스타일 아니야. 이거 왜 이렇게 멋있어? 지 먹어 봐. 왜 이렇게 제가보다 바삭거려 어때? 내 스타일 아니야. 내 스타일. 다음에 송범 내 와이리엔의 지 ทรงผมนี้นะครับแฟนคลับมักจะเอามาแกล้งจีซูเพราะมันดูน่ารักแล้วก็ตลกดีนะครับซึ่งตอนงานแฟนไซน์เนี่ยบลิงก์ก็ได้ปิ้นมาป้ายใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็เจาะรูให้สามารถเอาหน้าใสาไปได้ด้วยและนั่นนะครับก็ทําให้เมมเบอร์คนอื่นๆมีโอกาสไว้ทรงผมแบบจีซูในวัยเด็กด้วยถ้าเรื่องหยอกศิลปินเนี่ยไม่ต้องบอกบลิงก์นะครับบลิงก์จัดเต็มอยู่แล้วต่อมาอย่างสุดท้ายนะครับความสัมพันธ์ของเมมเบอร์ที่มีต่อจีซูจีซูนะครับบอกว่าการที่เข้ามาอยู่ในวงนี้แล้วเธออายุมากที่สุด ทำให้เธอรู้สึกเป็นเหมือนพี่ใหญ่แล้วก็อยากดูแลน้องๆและความคิดเห็นของโรเซ่ที่มีต่อจีซูนั้นเธอบอกว่าจีซูนั้นสําคัญมากสาหรับวงแบล็คพิงค์เธอนั้นมีทั้งความฮาความตลกและในขณะเดียวกันเธอก็เป็นผู้ใหญ่ที่เมมเบอร์แต่ละคนสามารถพึ่งพาได้ส่วนเจนนี่กับจีซูนั้นเป็นคนที่เหมือนมีพลังจิตเชื่อมต่อกันนะครับเพราะพวกเธอนั้นชอบทําท่าเดียวกันมองไปทางเดียวกันโดยที่ไม่ได้นัดกันไว้ก่อนนะครับโดยเฉพาะคลิปนี้นะครับที่พวกเธอหันหน้ามามองกันโดยไม่รู้สาเหตุ และเจนนี่ยังบอกอีกว่าเธอนั้นรู้จักจีซูดี99.9%ส่วนจีซูก็บอกว่าตอนแรกคิดว่าเจนนี่จะเป็นคนดุๆแต่พอรู้จักกันไปเรื่อยๆเจนนี่เริ่มทําตัวแบ,บ๊วใส่จีซูและแถมเจนนี่ยังชอบอ้อนให้จีซูมองตาด้วยแต่บางครั้งเธอก็บังคับให้มองตาเลยนะครับต่อมาลิซ่ากับจีซูนะครับเรียกได้ว่าจีซูนั้นเป็นคนที่ติดน้องมากๆเวลาที่จีซูคุยกับบลิงค์นะครับจีซูก็จะติดชื่อลิซ่ามาตลอด และลิซ่าบอกว่าถ้าคุณได้ลองเที่ยวกับจีซูนั้นทริปนั้นจะเป็นทริปที่สบายใจมากๆและตอนที่ลิซ่าต้องไปฝึกค่ายทหารเพื่อถ่า,รายรายการจีซูก็ได้แสดงความเป็นห่วงในการลงสตอรี่เยอะๆสตอรี่แรกนะครับจีซูได้ถ่ายภาพลีโอแล้วก็บอกว่ารอโอมาลิซ่ากลับบ้านแล้วก็เขียนอีกด้วยว่าอย่าบาดเจ็บนะสตอรี่ต่อมาเธอกอ็รูปลิซ่ามาแล้วก็เขียนว่าลิซ่าเธอทําได้สตอรี่ต่อไปเธอก็เขียนว่าซู้ๆเดี๋ยวฉันซื้อน,นมช็อกโกแลตให้เธอเองและสุดท้ายนะครับก็เป็นรูปเธอกับลิซ่า แล้วเธอก็เขียนว่าวันนี้ลาลิสากลับมาแล้วก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของจีซูก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดคงต้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ